ตื่นเช้ามาเริ่มมีอาการเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมรีบเลยนะคะ จะได้หายไวๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทำน้ำสมุนไพรนะคะบำรุงร่างกายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมท่านไหนเนาะช่วงนี้เจ็บคอไอนะคะ หายได้ในวันเดียวจ้าทำยังไงเนาะวัตถุดิบอยู่ด้านหลังแม่จิ๋มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะคะมะนาวนี่แม่จิ๋มก็ปลูกเองค่ะ ลูกใหญ่แล้วก็ดกเต็มต้นเลยนะคะ เราต้องใช้ประโยชน์จากเขานะคะพอดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยมากนะคะแม่จิ๋มก็รู้สึกตื่นเช้ามาอากาศมันเปลี่ยนบ่อย แม่จิ๋มก็เลยรู้สึกเจ็บคอนะคะ แล้วก็มีไอนิดๆเนาะพออาการเริ่มมานะเกิดจากเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะ การเป็นหวัดเชื้อไวรัสค่ะ เราก็มาป้องกันแล้วก็ใช้วิธีนี้นะคะ ป้องกันง่ายๆ รักษาง่ายๆ ด้วยสมุนไพรบ้านๆค่ะ ไปดูกันว่าทำอย่างไรนะคะได้แล้วนะคะ มะนาวหนึ่งลูกค่ะ หายได้ภายหนึ่งวันนะคะ อาการเริ่มแรก เริ่มที่จะเป็นเนาะ รีบเลยค่ะ รีบจิบ รีบดื่มสูตรนี้กันเลยค่ะ ได้วัตถุดิบเรียบร้อยนะคะ คือมะนาวนั่นเองนะคะ เราไปเด็ดมาจากสวนหลังบ้านเมื่อสักครู่นะ หนึ่งลูกค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ส่วนสำคัญเลย ช่วยรักษาแผลในร่างกาย แก้อักเสบนะคะ ก็คือเวลาเราเจ็บคอเนี่ย ส่วนผสมของน้ำผึ้งเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะคะ เป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอามาดูวิธีการทำง่ายๆกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อในตลาด หรือว่าไม่ได้ปลูกเองนะ ควรที่จะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามียากำจัดแมลงไหม แต่อันนี้ของแม่จิ๋มไม่ต้องเลยนะคะ เพราะว่าปลูกเองไม่ได้ใช้สารเคมีหรือว่ายากำจัดไล่แมลงที่เป็นอันตรายนะคะ ก็ล้างธรรมดาได้ค่ะ คุณผู้ชมปลูกเองนะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ส่วนมากจะเป็นชีวภาพที่ตัวเองทำนะคะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาบีบเอาน้ำมะนาวก่อนเลยนะคะ ทั้งลูกเลยนะคะ ว้าว คุณผู้ชมดูนะ น้ำเยอะมาก ผิวเขาจะดูแบบแข็งๆนะ แต่น้ำเยอะจริงๆค่ะ มะนาวจะมีกรดซิตริกนะคะ ความเปรี้ยวของเขาจะช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีค่ะ มีวิตามินซีสูง ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราแข็งแรง โดยเฉพาะไปต้านเชื้อไวรัสนะคะ ทำให้เราไม่เป็นหวัดง่าย นอกจากจะมีวิตามินซีบำรุงร่างกายแล้วนะคะ ยังต้านไวรัสได้ด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นภูมิแพ้นะ ทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งดื่มบ่อยๆนะคะ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ไอไม่เจ็บคอบ่อยๆค่ะ ได้น้ำมะนาวเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ สองช้อนชา ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำผึ้งใส่พอประมาณนะคะ ไม่ควรรับประทานมากเกินไป เพราะว่ามีความหวานคล้ายน้ำตาลมากๆเลยค่ะ หากเรารับประทานมากเกินไปนะ อาจเป็นโรคเบาหวานได้นะคะ และที่สำคัญนะ ถ้าหากว่าเราท้องเสียอยู่ ไม่เหมาะที่จะรับประทานน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็คนค่ะ เพิ่มรสชาตินิดหน่อยด้วยเกลือนะคะ นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวเค็มนะ ประมาณสักนิดๆ ไปแล้วก็เติมน้ำอุ่นนะคะ ลงไปค่ะ ให้ได้ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟนี้แหละนะคะ กำลังพอดีเลย เป็นอันเสร็จค่ะคุณผู้ชม ใครเจ็บคอ คออักเสบ ไอนะคะ ช่วงระยะเริ่มแรกค่ะ ทำดื่มได้เลยนะคะ จะทำให้หายเร็วค่ะ อืม เปรี้ยวหวานกำลังพอดีเลยนะคะ รู้สึกชุ่มคอมากๆเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเจ็บคอไอนิดๆนะคะ ทำดื่มได้เลยค่ะคุณผู้ชม จะได้หายเร็วๆนะ แค่วันเดียวก็รู้สึกดีแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นมากนะ ก็หลายวันนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นมากๆนะ คุณผู้ชมก็รีบไปปรึกษาแพทย์เลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ